อะไรนะ ใช่มันเลยมาไกลมากแล้ว
ใช่ไม่ต้องไปแล้ว
อ้าว อ้าว อย่างนี้ก็ได้เหรอ มาเปิดเอาแบบนี้เหรอตำรวจบ้าไปแล้ว
อะไรนะ
มันมาเปิดเอาแบบนี้เลย
ใส่
มาพับเอาแบบเนี้ยหนีกูหนี มันมาพับเอาเลยอ่ะ มันมาพับเอาเลยตำรวจมันมาจับพับเอาเลยอ่ะ
มันพับให้ไง
ฮะ
มันพับให้เราไง
มันมาพับเอาเลยอ่ะ จะเขียนใบสั่งเลยอ่ะ ตามมาตามมาตามมา ตามไหมตามไหม ตามมาแล้วตามมาแล้ว ตามมาตามมา ตามมาเลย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  ฉันก็ว่าอยู่ ไปได้เหรอ
ตำรวจไม่ทิ้งงเหรอ
เออ
เดี๋ยวเขาฝากอะไร
เป็นไงเธอพาหนีตำรวจสนุกไหม
ฉันงง
งงเหรอ ก็มาเปิดป้ายทะเบียนเราไม่ใช่เหรอ
เออ มันตบ
มันตบลงเอาเลยวะ ขี่หนีแม่งเลย
เธอทำผิด
ทำผิดอะไร เออ ผิด ก็เราก็เอาขี่เอาออกลงขี่ตามปกติแล้วนี่
ก็ไม่มีใครเคยทำนะ
เออเราก็เอาออกขี่ปกติ
อยู่กรุงเทพก็ยังไม่เห็นจะทำ
เออเอาออกเงี้ย ขี่มาปกติเลย
มันเห็นเนี่ยว่ามันสปริง
เดี๋ยวทีนี้มันเอามือมันเดินมาหา ปั๊บ ดิดดิดบัตรหมดเองด้วย
แต่ก็ต้องถ่ายตลอดเวลาขนาดนั้นหรอ
ถ่ายมันตัว
เวลามีซ้อมเธอกับคิก
เกิดมาเพิ่งเคยเจอหนีตำรวจนี่แหละ ก็มันดีนะ
หนีแบบเนียนๆเนาะ
ไม่เนียนเลย ไม่ใช่ไม่เนียนบิดเลย มันก็คงแบบว่ามันก็คงสตันอยู่นั่นแหละว่าปกติแล้วไม่มีใครเคยบิดหนีมัน อยากให้มันจับทุกราย ที่รักเอาหมวกกันน็อก
เลย
แต่มันมาเจอเขาไง
1,000เหรอ
เขาไม่1,000อยู่แล้วไปทะเบียนอ่ะ1,000ไม่ก็สองอ่ะมีอยู่แล้ว
โอ้โหแล้วป้ายทะเบียนเราก็มี ใบขับขี่เธอก็ผ่าน น้าหมา
อย่างนี้ง่ายกว่าปะ
แกจะเยี่ยวใส่รถฉันไหมล่ะ
ทำไมยาวขนาด ใส่อย่างนี้ง่ายกว่าปะลองดูก่อน
ฮะ เธอไหวเหรอมาฉันถือเอา เข้าเร็วแท้
นั่นอีก ยังไม่พ้นเลยเนี่ย ขึ้นเลย